Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ โอเคก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะ วันนี้อยู่กับผม เจสซี่สล็อตนะ เออ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ วันนี้เราอยู่ช่วงเวลาโบนัสไทม์นะทุกคน bonus time คือกลุ่มที่บอกการแตกของแต่ละเกมนะ บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะ เออ แล้วมีเพื่อนคอยส่งเกมแตกมาให้กันเยอะแยะมากมายเลย ใครที่สนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะทุกคน เออ วันนี้เราอยู่หน้าเกมมาจองเวสองนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ เออ วันนี้ผมพกทุนไว้แค่สามสิบนะ ทุนค่าขนมแม่ให้มานะ เออ สวย เราเริ่มที่เบ็ดหนึ่งนะทุกคนวันนี้ <coughs> โอ้โห สวย <coughs> เช้านี้ที่สดใสอันหนึ่งตึง กระดึงดึงดึงกระดึงดึงดึง ไปเบ็ดหนึ่งนะทุกคน ทุนสามสิบบาท กับช่วงเวลาโบนัสไทม์นะ เออ จะแตก จะหัวแตกหรือจะแจกก็มาดูกันอีกทีนะทุกคน เอ้ย โอ้โห เอ้ย มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ลุ้น ทุกคน มีสิทธิ์ลุ้น โอ้โห วายบูดก็ใช้ไม่ได้ โอ้โห โห เงียบเก็บเลยเหลือสิบหกบาทแล้วทุกคน ทุกคนว่ายังไง ว่ายังไงจังหวะนี้ฟรีสปินจะเข้า อือหือ สิบสี่บาทสุดท้าย สิบห้าบาทสุดท้ายนะจะเข้าหรือเปล่า เออ มาดิอุ้ยวายสามตัวจังหวะ โอ้เต็มกระดานเลยนะทุกคน วายอีกสองตัว อือหือ ดอกนี้เน้นๆ ดอกนี้เน้นๆ มาอีกไหม โอ้โห ดอกนี้ได้มา ยี่สิบสามบาทแปดสิบห้าสตางค์นะทุกคน อืม เรื่อยๆก่อน วอร์มมือไปก่อน เออ มาไหม ช่องแรก ช่อง ช่องแรกภาษาจีนต้องลงแล้วแหละ โอ้โห เสียดายนะรวย ลงมานี่รวยเละเลยนะ ผมบอกให้ โอ้โห เงียบเก็บ โอ้เป็นไง โอ้ดอกเดียว ดอกดีได้มา ยี่สิบเจ็ดบาทหกสิบสตางค์เนี่ยทุกคน โอ้โห ต้นเกมก็มาดีนะ แต่ท้ายเกมจะเอ้ยวายสามโอ้โหเน้นเน้นดอกนี้วายสามตัวติดกัน โอ้โหวายบูดเสียดายนะเสียดายนะ ยี่สิบหกบาทนะดอกนี้อือหือเบ็ดหนึ่ง เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบ สองสามหมุนนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มเบ็ดให้นะทุกคน เออโอ้โหวายติดสวย มีลุ้นไหมจังหวะนี้เออมีลุ้นไหมมีลุ้นไหมวายสามตัว มีลุ้นหรือเปล่า โอ้โห สามสิบสี่บาทนะทุกคน เชี่ย ไอ้เชี่ย เพิ่ม bet ให้นะทุกคน bet สามเลยนะหวดกันไปเพราะทุนเรามาร้อยกว่าบาทแล้วนะ เออวายติดอีกจังหวะนี้โอ้โหสองขีดเข้าอีก สวย เออโอ้โหตัวเขียวดอกแพงดอกแพงเลยนะตัวนี้ ได้มาอะไร หกสิบสองบาทนะทุกคน โอ้โหวายติดจังหวะนี้เพิ่มโทโบไปหนึ่งที โอ้โห คูณนี้แค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ย ไปอีกสามอีกสามสิบหมุนไป วายติดอีก โอ้โหวายติดอีกโอ้โห สุดยอด โอ้โห เวลี่กู๊ดเลยนะ เชี่ย เออมาไหมจังหวะนี้มาไหม มาอีกไหมวายสองตัว อือหือ very good very good เพื่อน very good มาอีกมาอีกมาอีกโอ้โห คอมโบโหดจัด ดอกนี้หกสิบบาทท้วนนะ ทุกคน ง่วงนะเอ้ยโอ้โหสวยเอ้ยเฮ้ยมีลุ้นหรือเปล่าจังหวะนี้จังหวะนี้คอมโบไปเรื่อยๆมีลุ้นหรือเปล่าจะลงหรือเปล่า เออลงไหมเพื่อน ลงไหมเพื่อนๆโอ้โห เสียดายนะ เชี่ย จะลงก็ไม่ลงนะ โอ้ยทุนสามสิบกำไรได้มาสองร้อยเกือบจะสามร้อยทุกคน โอ้โหเวลีกูดมา มาหมาวันนี้มือหมามือหมา เอออุ้ยไหวสี่ตัวเออ มาอีก โอ้โหคอมโบแค่นี้เสียอารมณ์หมดทุกคน ไม่คอมโบยาวๆไปเลยแล้วโอ้โห ไว้ตัวนึงเออ มาอีกไหมเออโอ้โหโอ้ยสามกลม เช็ดเป็ด มาว่ะร้อยสิบสองบาทนะทุกคนดอกนี้ กำไรผมขึ้นมาสี่ร้อยนะ สี่ร้อยห้าสิบ ทุนสามสิบนะวันนี้ ไปหวดกันไปเบ็ดห้าไปเบ็ดห้าไป หวดไป สวย โอ้ยฟรีสปินจะเข้าไหมจังหวะนี้วายสองโอ้โหมีลุ้นนะทุกคนหายไปเยอะๆอย่างนี้มีลุ้นนะวายติดอีกอุ้ย โอ้โห ดอกนี้ มันต้องมาแล้วล่ะ เบ็ดห้าด้วยนะมันต้องแจกแล้วล่ะ สวยทุกคนสวยเพื่อนๆสวยไวสองตัวสวย แจ๋วแจ๋ว โอ้โหห้าขีดอีกจังหวะนี้ โอ้โห ดอกนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะเออ โอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ยาวกันไปยาวกันไปเออ แจ๋วนะทุกคนแจ๋วมากเลย นะ ดีมากดีมากแม่ สวยสวยเออมาอีกไหม อีกสองไม้สุดท้ายนะจะมาหรือเปล่า ไม้แรกนะเออ สามคม วายสามตัวยังไงห้ากลมช่องแรกโอ้โหไม่ลงนะเกือบจะลงแต่ไม่ลงนะ ไม้สุดท้ายจังหวะนี้อึ๊บ โอ้โห มา มาอีกลูกโอ้โหเฮีย โอ้โหเสียใจว่ะ สองร้อยเก้าสิบสี่บาท เฮ้ย มาดิขึ้นเบ็ดก่อน เชี่ย
快点吧，我等的花都开了。
กำไรเก้าร้อยสามสิบ ทุนสามสิบมายังไงอยู่ช่วงเวลาโบนัสไทม์นะทุกคน น้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็เข้ามาแล้ว ไม่ควรเอาไปทำตามนะอย่าไปเล่นตามนะทุกคนดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ ใครที่แอบพ่อแม่ดูก็ชวนพ่อแม่มาดูกันได้นะทุกคนเออ
东园一点红。
โอ้โหทุนเจ็ด
八条。
เบ็ดเจ็ดบาทมันยังมา
二条。
มาไหมโอ้โหวัดติดจังหวะนี้ยังไงโอ้ บ่นทีบ่นทีมันมาเลยมันมาเลยครับพี่น้อง สวย อู้ยสามกลมช่องแรกไม่เข้าแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท เย็ดเป็ดขึ้นมาพันหนึ่งแล้ว ฮัลโหลฟรีเข้าอีกไหมจังหวะนี้ อืม โอ้โหเงียบเก็บเงียบเก็บเงียบเก็บเลยนะทุกคนเงียบเก็บเลยนะเบ็ดเจ็ดอันเนี้ยมึงดูดกันไปแล้วนะเนี่ยเอ้ยอัลโหลไวสามตัวจังหวะนี้เออมาดิมาอีกมาช่องแรก ช่องแรกภาษาจีนไม่เข้านะ โอ้โหเสียดาย หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทสามสิบสตางค์นะทุกคน โอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเออ เฮ้ยเพื่อนๆใครที่อยากให้ผมเล่นทุนเท่าไหร่เบ็ดอะไร เกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคอมเมนต์นะคนคอมเมนต์เมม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 เนี่ย คอมเมนต์นะเออคอมเมนต์เข้ามากันได้นะ
五条。二条。
โอ้ย โอ้ย
东园一点红。
เอองากลมจังหวะนี้ โอ้โหไวบูดนะ ไวบูดมากเร่งเครื่องหน่อยทุกคนเร่งเครื่องหน่อยโอ้ เร่งเครื่องไปนะเออมาดิมาดิมาดิโอ้โหเงียบกริบเลยเงียบกริบเลยนะทุกคนมาอีกมาอีกไหมจังหวะนี้เออไวติดว่ายังไง
五条。东园一点。
เออสองขีด เป็นไงมาดิลอยดิ โอ้โหดอกนี้เป็นไงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะ ขึ้นมาหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วนะทุกคน เออ หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะทุนสามสิบบาทเท่านั้นเอง
二条。
เออ สวยโอ้โห สองกลมแถวสามไม่มา
东园一点红。
จังหวะนี้ยังไงห้ากลม
东园一点红。
สวย ไพ่แถวแรกไม่มามาคือรวยนะทุกคน เอ
东园一点红。
อ อื
两倍
โอ้โหกระดานยังสวย แต่มันไม่เข้านะ <coughs> ไปหวดไปอีกที หวดไปอีกที
二条。
เออ ใครที่สุดอุ้ยไวสี่ตัวจังหวะนี่เออ เบ็ดห้าแล้วนะ ลดลงมานะ โอ้โหเดี๋ยวว่าผมผมจะกดเศษ เศษตรงยี่สิบกว่าบาทให้หมดนะทุกคน เออแล้วเดี๋ยวผมจะขอถอนขอตัวไปก่อนนะเจอคลิปหน้านะทุกคนเออก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะขอบคุณใครที่ชมจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะเออ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมได้เลยลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมนะทุกคนเออใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะผมปักหมุดไว้ให้นะเออ ผมผมเน้นว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเออ เอิม เดี๋ยวเราเจอเกมหน้านะทุกคน บ๊ายบายเจอกัน เจอกันนะทุกคนบ๊ายบาย